ของคณะการท่องเที่ยว
ครับพวกเราสองคนนะครับมาจากชมรม PSL ครับครับชมรมของเรานะครับเป็นชมรมที่สร้างขึ้นมาเพื่อพัฒนาบุคลิกภาพของ ทางวิทยาลัยนะครับ แล้วตัว P นี่ครับมาจากตัวอะไรเพื่อนๆรู้เปล่าครับเดี๋ยวไปถามพี่นะครับ ตัว P ที่มาจากตัวอะไรครับ
PBAC ค่ะ
อ๋อตัว P ที่มาจากคำว่า PBAC นะครับคือวิทยาลัยของเราเองนะครับ
ค่ะ
แล้วตัว S นะครับมาจากตัวอะไร
Smart ค่ะ
Smart นะครับ Smart ก็คือบุคลิกภาพนะครับ แล้วคำว่าตัว L ล่ะครับ Leader
Leader ค่ะ
Leader นะครับคือผู้นำนะครับ ผู้นำที่ดีนะครับ แล้วรวมๆกันนี่แปลรวมๆกันนี่คืออะไรครับพี่มีน
ผู้นำที่ดีใน PBAC ค่ะ
ผู้นำที่ดีใน PBAC หรือ PBAC Smart Leader Club นั่นเองครับ และชมรมของเรานะคะ จะเป็นการสาธิต พัฒนาบุคลิกภาพที่ดีในเรื่องของการยืน การเดิน แล้วก็การนั่งครับ โดยเรามีตัวแทนจากแต่ละสาขาของแต่ละคณะนะครับ มีทั้งคณะการบัญชีคอมพิวเตอร์ แล้วก็คณะท่องเที่ยวด้วยครับ ขอเชิญคู่แรกก่อนเลยนะครับ คู่แรกของเรานะครับ มาจากคณะการบัญชีครับวันนี้จะมาสาธิตเรื่องของอะไรครับพี่มีน
การเดินค่ะ
การเดินนะครับเราเดิน ตัวแทนของเรานะครับ คือน้องอุ้ยกับน้องแอนครับขอเสียงตบมือด้วยครับ
ค่ะ การเดินนะคะ ก็จะเดินที่มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ ก็คือสายตาต้องมองตรงข้างหน้าศีรษะตรงนะคะ แล้วก็หลังตรงด้วย เดินปล่อยมือตามสบาย ก้าวเท้าให้มั่นคง แล้วก็เดินให้เต็มเท้านะคะ
ครับผู้สาธิตของเรานะครับ ก็เดินอย่างเป็นต้นแบบให้เราดูนะครับ เดินการเดินแบบเป็นเส้นตรงแล้วก็สายตามองตรงข้างหน้าครับ
แล้วเวลาหมุนก็จะหมุนช้าๆนะคะ
แล้วการ
เพื่อที่จะไม่ให้ล้มค่ะ
ครับเราจะโชว์ให้ดูอีกรอบนะครับสาธิตให้ดูอีกรอบนะครับ ชุดที่ใส่นี่เป็นชุดของปวสนะครับ
ค่ะ
ใส่ส้นสูงด้วย ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการสาธิตนะครับที่มีเน้นย้ำอีกรอบสิครับว่าการเดินเราเดินยังไง
ค่ะ การเดินก็ศีรษะต้องตั้งตรงแล้วมองไปข้างหน้านะคะ แล้วก็สายตาต้องมองไปทางที่เราจะเดิน ไม่ใช่ว่าเราก้มหรือว่าเงยมองขึ้นข้างบนอะไรอย่างนี้
ใช่ เงยมอง สายตาเราต้องตรงตลอด
แล้วก็ต้องเดินทำตัวให้ตามสบายอะค่ะ
ครับ แล้วคู่ต่อไปนะครับมาจากคณะคอมพิวเตอร์ครับ ผู้สาธิตของเรานะครับ ก็คือพิงปอกับจีรายุครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
ค่ะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการยืนนะคะ ยืนยังไงให้มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ ค่ะ การยืนก็จะมีสองแบบนะคะ ผู้หญิงจะยืนได้สองแบบคือ 10 โมงกับบ่าย 2 โมงนะคะ คือ 10 โมงก็จะเท้าขวาชี้เลข
นะครับ
12 แล้วก็เท้าซ้ายชี้เลข 10 นะคะ ส่วนบ่าย 2ก็เท้าซ้ายชี้เลข เท้าขวาชี้เลข2นะคะ
เพื่อนๆลองจินตนาการได้นะครับเหมือนว่าเรากำลังดูเข็มนาฬิกานะครับเราใช้แขนขวาของเราเนี่ยเป็นเลข2ตั้งขึ้นจากนั้นเราก็ใช้มือซ้ายของเรานะครับเป็นเลข10นะครับข้ามกันก็จะเป็นตัวคล้ายๆเหมือนตัว J นะครับสำหรับผู้ชายนะครับแล้วก็ หน้าสายตานะครับเรามองตรงครับหลังแล้วก็ตรงผายไหล่นิดหน่อยนะครับจากนั้นส่วนเรื่องขาก็ปล่อยตามสบายแล้วก็มือปล่อยตามสบายนะครับอันนี้จะเป็นรูปแบบสาธิตจากผู้ชายและผู้หญิงให้ดูนะครับ เป็นการพัฒนาบุคลิกภาพที่ให้ดูดีขึ้นครับ ครับผู้สุดท้ายของเรานะครับมาจากคณะการท่องเที่ยวครับ อันนี้จะเป็นเดินแบบของจะเป็นการสาธิตแบบอะไรครับพี่พิม
เป็นสาธิตการนั่งนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าวิธีการนั่งแบบที่ถูกวิธีนั่งยังไงแล้วก็ให้มีคุณภาพที่ดีนะคะ
ครับผู้สาธิตของเรานะคะก็คือน้องสบายกับน้องจิ๊บนั่นเองครับ
ค่ะก็จะยืนในท่าที่บ่าย2 โมงนะคะแล้วก็หน้าตรง
หน้าตรงหลังตรงด้วย
ตามสบายนะคะหลังตรง ค่ะเวลานั่งก็นั่งเก็บเท้าไม่พิงพลาสติกนะคะนั่งแบบขึ้นตูด
ครับอันนี้จะเป็นการนั่งที่สุภาพแล้วก็เหมาะกับสำหรับผู้หญิงทุกคนนะครับในการไปสมัครงานด้วยแล้วก็การคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
สายตาก็มองตรงตลอดนะครับยิ้มเล็กน้อยนะครับนะครับ
ยิ้มเล็กน้อยนะคะ
ครับ
ค่ะทุกคนก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมคะวิธีการนั่งการเดินการยืนที่มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการสาธิตทั้งหมด3แบบในการทั้งการยืนการเดินแล้วก็การนั่งนะครับ ครับแล้วมีเพื่อนๆคนใดที่อยากต้องการมาลองดูไหมครับว่าบุคลิกภาพของเราในการเดินการยืนการนั่งนี่เป็นยังไง มีใครอาสามาไหมครับ
ขึ้นมาเลยไม่ต้องอาย
ลองดูไหมครับลองดูไหม
ครบสนใจไหม ครบเนี่ยจะเอาการเดินหรือการยืนหรือการนั่งครบครับ เฮ้ย พี่เวทครับพี่เวทมาไหน
มีไหมครับมีไหมครับ
พี่เวทมาแอบตรงนี้ได้ไงเขานี่ไงเขาไม่ให้ VIP มานั่งไปเลยบนเวทีเลย